ตำรวจทางหลวงจับกุมชาวบังกลาเทศ ห้าสิบแปด คนที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองกันมาโดยนั่งโดยสารมาในรถกระบะ สาม คัน เตรียมที่จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ร้อยตำรวจเอกชำนาญสุวรรณชาตรีรองสารวัตรตำรวจทางหลวงสองกองกำกับเจ็ดนำกำลังเจ้าหน้าที่สกัดจับชาวบังคลาเทศลักลอบหลบหนีเข้าเมืองได้ ห้าสิบแปด คน ขณะตั้งจุดตรวจบนถนนสายเอเชียฝั่งขาล่องใต้ นครศรีธรรมราชพัทลุง อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง โดยทั้งหมดนั่งที่ด้านท้ายของรถกระบะแบบรั้วคอกมาสามคัน ใช้ผ้าใบแบบรถคอกบรรทุกผัก ปิดบังอำพรางเจ้าหน้าที่ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชาวบังคลาเทศหลบหนีเข้าเมือง ห้าสิบแปด คน เป็นชาย ยี่สิบห้า คนและหญิง ยี่สิบหก คน และเด็กอีก เจ็ด คน ใช้เส้นทางจากบังคลาเทศผ่านมาทางประเทศเมียนมา ก่อนเดินทางเข้าไทย ผ่านนายหน้าเพื่อจะไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย โดยชาวบังคลาเทศระบุว่านายหน้าเป็นคนออกค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ ส่วนคนขับรถรับสารภาพได้เงินจากนายหน้าค่านำพาหัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท